สวัสดีครับ ลุงที่ซุปตาสิบห้าวิเบิงท่านกับท่านเบิงบ่ท่านล่อลี่ลั่นเด้อครับเด้อ <laughs> มื้อนี้มาส่งข่าวคราวกันจักหน่อยครับ ทาง YouTube ช่องมนุษย์ลุงเรนเจอร์นะครับ กับช่องลุงทีกับสีหมอกนะสามารถติดตามกันได้ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ มาอัปเดตกันจักหน่อยหนึ่งพอดีมื้อนี้ลุงที่รายงานโตหลังจากที่หายไปโดนเติบครับบ่สำบายครับนอน กินยานอนนะครับของกระฟืนนั่งมานั่งทำงานได้ แต่ก็บ่เต็มร้อยนะครับต้องขออภัยหลายๆเด้อที่อัพงานซ่าจักหน่อยหนึ่งอยากให้เห็นสภาพตอนที่ป่วยครับ โอ้ยว่าเป็นสิบ่รอด แต่สุดท้ายก็รอดกลับมาได้นะครับ เพราะว่าสวรรค์นะครับเขาเจ้าเต็มอยู่ตอนนี้นะครับนรกก็เต็มก็เลยบ่มีผู้ใดให้ไปจักหม่องจักบอนอยู่ก่อนนะครับซ้ำสวรรค์ว่างกับนรกว่างเพิ่นว่านะรู้สึกว่านรกสิบ่ว่าง สวรรค์มีโอกาสว่างอยู่ครับเพราะว่าคนทำความดีหน่อยนะครับเฮาก็พยายามทำความดีหลายๆ <laughs> เอามื้อนี้เบอร์แรกที่สิได้ฟังข่าวคราวกันทางอ่าบุญมาเรดิโอเด้อครับข่าวเที่ยงแล้วก็ข่าวแลงนะครับแล้วหนังสือเสียงก็สิเริ่มทยอยเฮ็ดแล้วล่ะนะครับใจเย็นๆเด้อพี่น้องครับคนเฮานั้นนะฮะเอ่อมันชีวิตบ่แน่บ่นอนครับเกิดขึ้นกับผู้ใดก็ได้ความทุกข์ความยากขึ้นอยู่กับใจแต่ใจเฮาสู้ซะอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถที่สิยิ้มสิหัวเฮ็ดการเฮ็ดงานได้คือกันนะครับอย่าสิไปท้ออย่าสิไปแท้นะครับเบิ่งดุงที่เป็นตัวอย่างนี่สู้ทุกอย่างทุกแนวครับนะสิเป็นหยังก็เป็นให้มันเบิดชาตินี้ชาติหน้าสิบ่ได้มีอิหยังเป็นคือจัง <laughs> คือคู่มือนี่สิได้ร่ำได้รวยคือเขาเจ้านะครับเดี๋ยวรออ่ามื้อนี้ได้ฟังข่าวเที่ยงเด้อครับเด้อแล้วก็อ่าข่าวค่ำยามแลงนะครับอ่ะจังใดก็เอาส่ำนี้ก่อนทักทายกันนะครับขอบคุณครับสวัสดี